สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่เช้าวันจันทร์กันอีกวันหนึ่งแล้วค่ะเอ่อวันนี้นะคะ ก็ต้อนรับจุ๊บแจงค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
ต้อนรับก่อน <laughs> วันนี้นะคะเป็นไฟมัน
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
<laughs> วันนี้เป็นไฟมันตามอ่านต่อจากเดือนที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วของเดือนที่แล้วอีกที เป็น อีพี
<laughs>
ที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ วันนี้มาแชร์ มาแชร์แหล่งอ่านนะคะ ว่าเออกลับมาแล้วกับเดือนนี้เนาะมาตามอ่านกันต่อ โอเค วันนี้จุ๊บแจงมีอะไรมาชวนให้เราไปตามอ่านกันบ้างคะ
เออ ก็สำหรับ episode นี้นะ ก็จะมาชวนไปตามเพจ Facebook ค่ะ คืออันเนี้ยตามตามมาหลายปีแล้วเหมือนกันแหละ เราชอบเพราะว่าเป็นเพจที่เหมือนเจ้าของเขาเป็นแบบ
อืม
artist เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เขาวาดรูปอะชื่อเพจว่า Tent Katchakul Gallery ก็คือถ้าสมมติพิงเข้าไปในเพจหรือว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น
อือฮึ
รูปเหมือนเป็นรูปแล้วก็มีคำบรรยายสั้นๆที่แบบเป็นรูปที่ลายเส้นน่ารัก แล้วก็คำบรรยายมันดูแบบ feel good ไหมอ่านแล้วมันดูได้ energy บวกนะเดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่าง
อืม เขาต้องเคยเขาต้องเคยซื้อโปสการ์ดของคนนี้เพราะเขาจำลายเส้นตรงปกได้ว่ามันขายกันมากเลยเออ
ป่ะ เราเราไปซื้อหนังสือเขาด้วยเหมือนกันนะ แบบเป็นหนังสือภาพแหละเหมือนเหมือนเราเห็นใน Facebook เขาก็เหมือนน่าจะเอามารวมเป็นหนังสือด้วยมั้งอะเราก็ไปซื้อมาตอนงานสัปดาห์หนังสือ ปีที่แล้วมั้ง
น่ารักอ่ะ
เออน่ารักอย่างเช่นแบบคำบรรยายเขาก็แบบน่ารักนะ
อุ้ย
อย่างเช่นสมมติอันนี้เขียนว่า บางทีก็ทำได้ดี บางทีก็ทำได้ไม่ดี แต่ถ้ายอมรับได้เราก็ยังเติบโตต่อไปได้ แล้วรูปประกอบก็จะเป็นแบบคนที่บนหัวมีต้นไม้ ถ้าทำได้ดีก็เป็นต้นไม้มีผลไม้ที่แบบสุกงอมสวยๆ
อืม
อันรูปที่สองก็ต้นไม้ผลไม้เน่า <laughs> แต่ว่ารูปสุดท้ายก็จะเป็น
น่าเอ็นดูมาก
ต้นไม้มีผลไม้ทั้งเน่าไม่เน่าผสมกัน เราก็ยังเติบโตไง
<laughs>
เอ้ยน่ารักแบบ
เออมีความหมายดีนะมีความหมายดีนะ
เออรูปประกอบก็ดูสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเขียนน่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำเพจนี้อันเดียวนะพิงค์เหมือนเขาเพิ่งเปิดเพจใหม่ไม่นานมานี้ ชื่อว่าอ่านว่าเทียนหรือเปล่านะ
อืม
T I A N เพิ่งเพิ่งมีคนตามหลักหลักร้อย
อือฮึ
เขาเป็นเพจที่แบบเขาเขียน detail ว่าเป็น
อืม
Children and Parenting อันนี้จะเป็นแนวแบบวาดเป็นเด็กเด็กน้อยอ่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นเป็นเป็นรูปแบบรูปเดียว แล้วก็เด็กน้อยมีคำบรรยาย เช่น ในความแตกต่างก็มีความงามก็จะเป็นเด็กน้อยที่กอดตัวประหลาดอะไรสักอย่างอยู่ แต่ลายเส้นก็จะเป็นลายลายเส้น
ทำไมคุณคำว่าในความแตกต่างก็มีความงามวะ
หรืออาจจะเคยเห็นผ่านตาก็ได้เพราะว่าสวยหมายถึงว่าแบบ ลายเส้นเขาสวยอ่ะแล้วก็มันเป็นคำพูด
อืม
feel good อ่ะที่คิดว่าใครๆก็ชอบมันอ่านแล้วมันแบบเป็นกำลังใจเล็กๆในวันนี้แบบถ้าเราทำอะไรได้ไม่ดีบางอย่างอ่ะอย่างอันนี้อีกอันนึงก็เหมือนกันสมมติเขาเขียนว่าเนี่ยถ้าเธอรู้สึกว่ากำลังจะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงก็จะวาดเป็นผู้หญิงที่เหมือนแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงอยู่อ่ะแล้วก็จะมีรูปที่สองเขียนว่าพยายามดึงทุกอย่างกลับเข้ามาก่อนอย่าตัดสินตัวเองก็จะเป็นรูปเด็กผู้หญิงนั่งลงแล้วก็กอดตัวเองแล้วก็และให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันแล้วก็จะเป็นเด็กผู้หญิงแบบหน้าตาแบบยิ้มดีขึ้นกว่ารูปแรกแล้วก็ไม่แตกเป็นเสียงๆแล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะดีเนาะ
อืม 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 ชอบที่แบบเป็นรูปด้วยอ่ะ
เออมันเห็นภาพเนาะเออเขาชอบเป็นภาพดี
เออแล้วมีเออมีโค้ดอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่เออลายเส้นลายเส้นแบบน่ารักเป็นเอกลักษณ์มากเลยเขามีแบบวาดรูปขายเป็นรูปเอ่ออยู่เหมือนกันนะเคยเห็นแบบเหมือนเขาชอบรูปนี้ของเขาอะมันจะเป็นรูปที่ เป็นนกคาบไอใบเรียกว่า clover สี่แฉกป่ะที่มันเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีใช่ไหม
อืมอืมอืม
เขาทำรูปนี้ขายแต่ว่าเขาตั้งชื่อเอ่อรูปอันเนี้ยว่า
อืมอืมอืม
สร้างโชคดีด้วยตัวเองพิงลองดูรูปที่ส่งไปให้มันก็จะเป็นรูปแบบว่า
ชอบแล้วเกิน
เออนกคาบใบมาให้จากหน้าต่างแต่ภายในห้องอ่ะเราวาดไอ้ใบ clover เนี่ยติดเต็มห้องไปหมดแล้วก็คือฉันไม่ได้รอนกคาบมาให้นะจ๊ะฉันวาดเต็มห้องแล้ว
<laughs> ชอบว่า
เออ
ชอบแบบอะไรนะความฝันที่เราสร้างเอง
เออเออชอบชอบ energy แบบนี้ <laughs> อันนี้ก็แบบเป็นรูปที่เขาแบบวาดขายเมื่อปีที่แล้วอ่ะเอออันที่แคปไปให้มันของปีหกห้า
น่ารัก นึกถึงอะไรนะนึกนึกถึงการถอดรหัสภาพ
เออแต่ว่าอันนี้มันมันดูเข้าใจง่ายเนาะแบบเหมือนแค่คำบรรยายกับรูปมันสอดคล้องแล้วเราเหมือนเราเข้าใจความหมายของไอ้ดอก
ใช่
clover ใบ clover ว่าสี่แฉกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเข้าใจง่ายขึ้น
อืมอืมใช่ใช่
เออแล้วก็มี
อืม
มีอีกหลายรูป
ชอบ ชอบอะไรนะอันหนึ่งที่เลื่อนผ่านที่จุ๊บส่งมาให้แบบประมาณว่าหลายครั้งที่ความโกรธไปไม่ถึงคนที่เธอโกรธแต่กลับไปถึงคนรอบข้าง
อ่า จริง
<laughs> อันนี้เหมือนเตือนสติได้ดี
เนาะเออมันก็จะเป็นแบบมีรูปประกอบน่ารักน่ารักแล้วก็คำพูดที่แบบเออเรารู้สึกดีเนาะหรือว่าอ่ะที่พิงอ่านอันนั้นก็เหมือนแบบโอเคเราได้กลับมาคิดนะเนาะก็เป็นแบบเหมือนเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งละกันเนาะนอกจากที่มีตัวหนังสือมันมีรูปประกอบ ทุกเหมือนเอาเป็นว่าลายเส้นเขาก็จะเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงกับตัวอะไรสักตัวพิงเรียกว่าอะไรเดีย
เหมือน
<laughs> ตัวส้มๆมันชมพูชมพู
เออชอบอะไร ชอบอะไรนะน่าจะชอบเอ่ออาร์ตเขาเพราะว่าเป็นคนชอบสีจัดจัด
เออโทนสีเลือกมาสวย แล้วก็ความหมายดีทุกอันเลย อีกอันนึงที่ก็รู้สึก
<laughs> ป้ายยาเขาแล้วหนึ่ง
เอ้ยอันนี้เขาก็ชอบอันนี้มันเขียนว่าเธออาจรักษาดอกไม้เอาไว้ไม่ได้แต่ถ้ายังรักษาความสามารถที่จะมองเห็นความงามได้ดอกไม้ก็ยังอยู่กับเธอ คือแบบโอ้ยดีไง
มี
คิดได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ดอกไม้ก็ยังคงเป็นดอกไม้อยู่เหมือนเดิม
เออเนาะแบบเออนั่นแหละชอบก็คือแบบแทบจะตามกดไลค์เกือบทุกทุกโพสต์ที่เห็นนะอันไหนไม่เห็นก็อาจจะไม่ได้ไลค์แต่อันไหนเห็นก็แบบไลค์ตลอดเขาก็โพสต์เรื่อยๆนะพิงค์เหมือนแบบก็ไม่ได้ห่างหายไปนานอะถ้าตามเพจก็จะมาแบบไม่ได้ไม่ได้มาทุกวันนะแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างหายไปอะเออ
โอ้ย อืม อื ม
อาจจะแบบหายไปสัก
ลงรูปอันนี้ด้วยนะ
ห้าวันเจ็ดวันแต่ก็มาเรื่อยๆอืมอืมอันไหนรูปอันไหน
ลงรูปแบบ work in progress อะ
<laughs>
ระบายสีให้ดู
นี่ล่าที่ที่เห็นของอ่าเดือนมิถุนาเขาก็มีจัดงานเหมือนกันที่รู้สึกน่าจะเป็นซีคอนอะที่เขาโพสต์รูปที่บูธอะ
อืม
แต่พอดีวันที่จัดมันแป๊บเดียวเองอะสองถึงสี่มิถุนาไม่กี่วันไม่ก็คือไม่ว่างนั่นเองเลยไม่ได้ไป
อืม
<laughs> คือถ้าว่างก็อยากไปอยากซื้อว่ามาเก็บไว้น่ารักดี
<laughs> เออน่ารักงานเขาแบบปุกปิก
เออนะความหมายดีด้วยก็คือเหมือนว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือน คำคมได้ไหม <laughs> หรือคำที่เขาโพสต์กับรูปที่เขาวาดมันเรียกว่าถูกจริตละกันเราก็เลยชอบตาม
เออ เหมือนเออ เลยอยากรู้เลยว่าเขาอะเขาอาจจะแบบคิดขึ้นมาได้เองไหมแบบแต่ละคำคมหรือเขาไปอ่านเจอหรือได้ inspire มาจากไหนเนาะแล้วแบบเอามาในเป็นภาพบางครั้งก็คือชอบแบบประมาณว่ามันง่ายอ่ะที่จะเข้าใจอย่างเช่นแบบถ้าไม่ทำความสุขให้ซับซ้อนมันก็ไม่ซับซ้อนอะไรเงี้ยความสุขก็ไม่ซับซ้อนเออมันก็จริง
เออ ใช่แล้วก็แบบรูปรูปมันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดนะเหมือนแบบบางตอนแรกอ่ะเขาอ่ะไม่ได้ดูรูปอ่านแต่ตัวอักษรแล้วก็ชอบชอบแล้วก็ภายหลังอ่ะเพิ่งมาแบบรูปมันก็สอดคล้องกับคำที่เขาพูดเนาะแบบรูปมันไม่ได้มี detail เยอะอะแต่ว่าแบบมันมันสอดคล้องแบบมันตรงกับที่เขาเขียนนะ
อืม
ก็เลยเพิ่งหลังๆเพิ่งมาดูภาพ
อืม
<laughs> แต่แล้วตอนแรกไม่ยอมดูภาพ
สภาพ
เออนั่นแหละก็คือแบบเผื่อเพื่อนๆชอบแบบอยากเปลี่ยนแนวเนาะมาหารูปน่ารักน่ารักพร้อมกับความหมายดีๆก็มาตามเพจนี้ได้
อะไร
Tent Katchakul Gallery หรือแบบไปอุดหนุนเขาก็ได้นะนี่ก็แบบได้อุดหนุนหนังสือมาเล่มนึงแล้วต่อไปก็อยากจะแบบโปสการ์ดหรืออะไรแบบนี้บ้างอยู่เหมือนกัน
<laughs> เขาชอบสะสมโปสการ์ดด้วยแล้วแบบเวลาเจองาน art ก็จะแบบเออไปซื้อมาเก็บไม่ได้เขียนหรอกนะซื้อมาเก็บ
<laughs> เป็นของสะสม
<laughs> เออ เป็นเหมือนนึกถึงว่าเก็บสะสมรูปภาพอะเนาะแค่ไม่มีกรอบมาใส่แต่ว่าเนี้ยคือเอามาเก็บไว้ในแฟ้ม
เออสวยๆเหมือนเหมือนเออนี่ก็ชอบสะสมแต่ว่าสะสมอะไรรู้ไหมที่ขั้นหนังสือเวลาเป็นการสัปดาห์หนังสือมีเป็นตรงเลย <laughs> เป็นไหม
<laughs> เมื่อก่อนก็สะสมแต่หายหมดแล้วไม่รู้จะเก็บยังไง
อ๋อเหรอ เออเนาะโอเคนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวอยากจะแบบขออีกสักอันนึงที่แบบชอบชอบก็แอบ save เก็บเก็บเอาไว้เหมือนกันก็เป็นอันนี้อะไรวะเธออาจกังวลว่าการหยุดพักอาจทำให้เธอถอยหลังแต่บางครั้งการถอยหลังก็จำเป็นสำหรับการเดินขึ้นไปอีกครั้งก็ก็จริงแหละแล้วก็แบบรูปก็สอดคล้องนะ
อือฮึ อืม มองให้เห็นเนาะ
เอ
มองให้เห็นสิ่งดี
ก็คือเหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบเพจนี้เขาสามารถเขียนให้เรารู้สึกแบบเออ positive ได้หมดเลยอ่ะ
ๆบวก เออ
เออ เออ
เขารู้สึกว่าขนาดภาพมันเอาไปทำจอมือถือได้ด้วยนะ
<laughs> จะไปทำจอเหรอไม่ได้นะนะจอเป็นแค่ยิปซีอยู่
เตือนตัวเอง <laughs>
มูอยู่มูอยู่
มูเตลู
ตอนนี้ เออค่ะเออนั่นแหละก็เอามาตามกันได้เพจนี้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้โพสต์ทุกวันแต่แบบ สักแบบห้าวันเจ็ดวันไม่เกินเนี้ยเขาก็จะมาโพสต์อีกอยู่อาจจะแบบมันต้องใช้เวลาเนาะแบบคิดหรือว่าแบบตกผลึกอะไรบางอย่างแล้วค่อยแบบวาดออกมาเพราะทุกอันเรารู้สึกว่าไม่มีอันไหนแก่วเลยอ่ะมันรู้สึกว่าแบบกินใจทุกอันเลยอาจจะใช้เวลาหน่อยอะเนาะ
อืม ใช่ เสพเป็นงานศิลปะบวกกับ quote เล็กๆน้อยๆประจำวันนะคะก็เลื่อนอ่านไปชิวๆชวนซดกาแฟอีกแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงจะชวนซดกาแฟตอนเช้า
ใช่เลย <laughs> อีกนิดนึงจะ
บางคนอาจจะไม่ได้กินกาแฟก็ได้นะ
ไม่ไม่จะบอกว่าอีกนิดนึงทางเพจจะขายเมล็ดกาแฟแล้วนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า พูดถึงแต่กาแฟอยู่ทุกๆคลิปไป
เออ วันจันทร์พูดถึงกาแฟวันศุกร์ชวนไปดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หรือเปล่าวะ
เออ โอเคนะวันนี้เท่านี้แหละพิง
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณจุ๊บแจงนะคะที่มาแชร์เพจเต็นเต็น คัชกุลแคลอรี่นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ฟังจะสนใจไปตามงาน art กันนะคะ ก็คือเป็น collection of work ของคุณคัชกุลหรือคุณเต็นนะคะ ก็เป็นงานที่สีสันสดใสนะคะ ให้พลังบวกกับการอ่านตามอ่านในเช้าวันจันทร์ค่ะ ก็ลองไปติดตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เขามี Instagram ด้วยนะคะ แต่ว่า Instagram จะเป็นรูปภาพที่แปลเป็น quote ภาษาอังกฤษแล้วค่ะ ก็แชร์เป็น story หรือว่า save รูปไปทำเออ background ในมือถือก็ได้ แต่ว่าของจุ๊บแจงเป็นมูเตลูไปแล้วของพิงก็เป็นไพ่เหมือนกัน
เดี๋ยวไม่ของเราเนาะหน้าปกเป็นแมวสิ
อ๋อเป็นแมว โอเคของพิงนะคะทั้ง home screen และก็เออ โอเคค่ะ
ก็คือมู <laughs> โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้ ความลับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังไปตามอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์ค่ะ จะชวนไปตามอ่านอะไรต่อก็เจอกันวันศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้พิงค์กับจุ๊บแจงไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ